เป็นเวลาร่วม สิบ ปีนะครับที่ผมได้รับโอกาสจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมในการพัฒนาผมให้เป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความทุ่มเท และจริงจังอย่างที่สุดในการทำธุรกิจในทุกๆด้าน ซึ่งสิ่งต่างๆที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมได้ปลูกฝังผมก็คือการทำธุรกิจต้องคำนึงถึงสิ่งที่เรียกว่าคุณภาพและมาตรฐานที่ดี แน่นอนที่สุดครับ สิ่งเหล่านี้ได้ปลูกฝังและหลอมรวมเป็นตัวผมในปัจจุบันทำให้เรามีกระบวนการในเรื่องของการคิด การสร้างสรรค์ รวมถึงการทุ่มเทกับการทำธุรกิจที่เป็นระบบมากขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมได้นำความรู้ที่ได้รับจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม พัฒนาทั้งเรื่องของระบบงาน การทำธุรกิจ รวมถึงการบริหารชีวิตของตัวเอง และแน่นอนครับ เมื่อวันหนึ่งเราได้มีโอกาสทำอะไรดีๆให้กับสังคม ความรู้ที่ผมได้ได้ถูกแบ่งปันและถูกแปลเปลี่ยนเป็นความรู้ที่พร้อมส่งต่อให้กับหลายๆคนที่อยากประสบความสำเร็จ และอยากก้าวสู่ความมั่นคงในชีวิตอย่างจริงจังครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เราทุกข์ที่สุด หาทางออกไม่ได้ ไม่มีหนทางที่จะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางการทำธุรกิจ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ในช่วงนั้นผมถือว่าเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางให้เราได้ก้าวเดินไปอย่างถูกวิธี ถูกเส้นทาง และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ขอบคุณมากครับที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมที่จะเป็นเพื่อนแท้ผู้ประกอบการอย่างแท้จริงครับ